เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันอรพันธ์ จันตาเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่ เขต 6 คนอำเภอเชียงดาว เวียงแหง พร้าว ชัยปราการค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องจะหารือท่านประธานนะคะ เรื่องที่1ค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ เรื่องที่1นะคะ คือเรื่องถนนสาย 1178 ค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นระหว่างอำเภอเวียงแหงไปจนถึงหมู่บ้านแกน้อย ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้ ขนส่งทางพืชผลทางการเกษตรค่ะ แต่ท่านประธานลองดูนะคะ นี่มันถนนอุกกาบาตหรือว่ายังไงกันแน่คะ หลบไปทางไหนไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยจะเรียนท่านประธานค่ะ ฝากไปยัง กระทรวงคมนาคมช่วยสนับสนุนงบประมาณนะคะ ในการจัดสรรในการซ่อมสร้างถนนเส้นนี้ให้สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนกับถนนเส้นอื่นด้วยนะคะ เรื่องที่2ค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ เรื่องที่2นะคะ คือเรื่องไฟฟ้าดับบ่อยค่ะ ของอำเภอเวียงแหงและอำเภอพร้าวค่ะ จะเห็นได้ว่าพี่น้องอำเภอพร้าวนะคะ ฝากดิฉันมาบอกว่า 1 วันนะคะ ดับ 4-5 ครั้งต่อ 1 วัน บางครั้งดับยาว 1-2 วันต่อ 1 ครั้ง ท่านประธานคะ ลองคิดย้อนคืนมานะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ของเราค่ะ ในรัฐสภาค่ะ ลองดับประมาณสัก1ชั่วโมงค่ะ รัฐสภาของเราจะว้าวุ่นขนาดไหนคะ จึงเรียนท่านประธานฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ช่วยสนับสนุนสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยสำหรับ2อำเภอนี้ เพื่อให้คุณภาพชีวิตและการประกอบอาชีพของพี่น้องอำเภอพร้าวและอำเภอเวียงแหงสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนะคะ เรื่องที่3ค่ะ เป็นเรื่องความเดือดร้อนการใช้บริการของโรงพยาบาลในอำเภอชายแดนนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลของบ้านดิฉันนะคะขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ และยังไม่พอนะคะ ผู้มาใช้บริการมีจำนวนมากจนรับไม่ไหวอะค่ะ ดิฉันจึงอยากจะเรียนท่านประธานฝากไปยังรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ลงมาดูพื้นที่ในพื้นที่ ชายแดนด้วยนะคะ และช่วยสนับสนุนงบประมาณในด้านของบุคลากรและ คุณภาพชีวิตของพี่น้องที่อยู่ชายแดนด้วยค่ะ พี่น้องของดิฉันฝากมาบอกว่าถึงเราจะอยู่ไกลแต่เราก็มีหัวใจนะคะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับต่อไปท่านกิตติ ธรกุล
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกระผมนายกิติ
เชิญครับ
กิติธรกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่เขต1พรรคภูมิใจไทย มีเรื่องหารือท่านประธานอยู่2เรื่องที่สำคัญในวันนี้ครับ เรื่องแรกท่านประธานครับ วันนี้พี่น้องชาวกระบี่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้องรอการรักษาการ ผ่าตัดวันละกว่า50รายแต่ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลมีแค่เพียง6ห้องเท่านั้นและยังมีพี่น้องของเราอีกหลายคน รวมถึงลูกหลานของเราที่ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่บริเวณทางเดินนอกห้องพัก เพราะอะไรครับท่านประธาน เพราะสถานที่ไม่เพียงพอ ผมเห็นลูกหลานของเรา นอนตบยุงตากลม อยู่นอกห้อง นอกบริเวณระเบียงทางเดินเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ หากว่าภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นญาติพี่น้องคนสนิทของท่านท่านจะรู้สึกอย่างไร หากผู้ป่วยที่นอนทรมาน รอการผ่าตัด คือพ่อแม่พี่น้องของเรา อีกทั้งครับกระบี่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่พี่น้องชาวกระบี่เท่านั้นที่ต้องใช้โรงพยาบาลกระบี่แห่งนี้ แต่ยังมีนักท่องเที่ยวนานาประเทศ ที่มาท่องเที่ยวยังจังหวัดกระบี่ ต้องมาใช้บริการเช่นเดียวกันครับ ภาพเหล่านี้จึงเป็นภาพสะท้อนของภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นต่อการท่องเที่ยว ผม มุ่งหวังที่จะเห็นคุณภาพชีวิตที่ดี ของพี่น้องประชาชน ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพสะอาดปลอดภัยและสะดวกรวดเร็วขึ้น จึงอยากเรียกร้องต่อท่านประธานสภาที่เคารพผ่านไปยังกระทรวงสาธารณสุขเพื่อพิจารณาเร่งจัดสรรงบประมาณการก่อสร้างอาคารบำบัดรักษาโดยด่วนที่สุดเพื่อลดการสูญเสียของชีวิตลดระยะเวลาการรอคอยการผ่าตัด ลดความแออัดและเพิ่มประสิทธิภาพ ให้บริการแก่พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการครับเรื่องที่สองครับท่านประธาน ท่าเทียบเรือเกาะพีพีและเขื่อน กันชาย กัดเซาะชายฝั่งท่านประธานครับ เกาะพีพีเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับต้นๆของโลก ที่สร้างชื่อเสียงและรายได้มหาศาลให้กับประเทศชาติแต่ปัจจุบันสภาพท่าเทียบเรือและเขื่อนได้ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างยิ่ง ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอยู่บ่อยครั้ง ท่าเทียบเรือเป็นพื้นที่และหน้าตาในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก แต่อย่างไรก็ตามสภาพความเสื่อมโทรมตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ขาดการบูรณาการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของการท่องเที่ยวเสื่อมลง จึงขอฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคมกรมเจ้าท่ากรมโยธาธิการและผังเมืองเร่งรัดแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนขอบคุณครับ
ครับต่อไปเชิญท่านประมวล พงษ์ถาวราเดชเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมประมวล พงษ์ถาวรเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประจวบคีรีขันธ์พรรคประชาธิปัตย์ ผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมะพร้าว ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกมะพร้าวมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งผลผลิตตอนนี้น้อยแต่ราคาก็ไม่ได้ขยับสูงขึ้น ผลผลิตมะพร้าวผลละ6 บาทถึง8 บาท สาเหตุที่ราคาไม่ขยับสูงขึ้นคือผู้ประกอบการ ได้นำมะพร้าวต่างประเทศเข้ามาที่ท่าเรือคลองเตยและท่าเรือแหลมฉบังเพราะนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคามะพร้าวไม่ขยับสูงขึ้นผมจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะกรมการค้าภายใน ได้ดำเนินการประสานงานกับผู้ประกอบการขอความร่วมมือ ขอให้ผู้ประกอบการชะลอการนำเข้ามะพร้าวจากต่างประเทศ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกร จะได้มีราคามะพร้าวขยับสูงขึ้นโดยราคาไม่ต่ำกว่า10 บาท ผมกราบเรียนท่านประธานไปถึงนายกให้รีบสั่งการโดยเร่งด่วน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมี รายได้เพียงพอต่อการครองชีพ ส่วนเรื่องที่สองตามนโยบายของรัฐบาลที่จะออกเอกสารสิทธิที่ดินให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศโดยเฉพาะในที่สปก.ซึ่งสามารถที่จะดำเนินการได้เพราะพื้นที่สปก.เดี๋ยวนี้เป็นพื้นที่ชุมชนเมือง ส่วนพื้นที่ในนิคมสหกรณ์ทั่วประเทศ13 นิคม 14 ป่า นับเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินให้พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นิคมโดยการออกพรบ จัดสรรที่ทำกิน จัดที่ทำกินเพื่อการครองชีพพ.ศ. 2511 ในเขตนิคมสหกรณ์ทั่วประเทศ เพื่อออกโฉนดให้พี่น้องประชาชนซึ่งนิคมสหกรณ์ในพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ชุมชนเมืองมีอำเภอมีโรงเรียน มีโรงพักมีสถานที่สำคัญและมีถนน ตัดผ่านเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นป่าแล้วเดี๋ยวนี้เป็นชุมชนเมืองอย่างเช่นนิคมสหกรณ์บางสะพานซึ่งมีพื้นที่ถนนเพชรเกษมตัดผ่านเป็นระยะทางประมาณเกือบ200 กิโลเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านนายกตรีซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติดำเนินการสั่งการโดยเร่งด่วนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่าน องอาจฉัตรชัย พลรัตน์
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับองค์อาจฉัตรชัยพลรัตน์ขอนแก่นเขต11พรรคภูมิใจไทยครับขออนุญาตนำเสนอปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอบ้านไผ่อำเภอบ้านแฮดและอำเภอชนบทครับโครงการที่1ครับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับบ้านดอนนาแพงตำบลบ้านลานถึงบ้านโนนทองตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเชื่อมต่อ2ตำบลครับโครงการที่2โครงการก่อสร้างทางคู่ขนานนะครับทางหลวงหมายเลข2ถนนมิตรภาพกรมทางหลวงระหว่าง3แยกตำบลโคกสำราญผ่านโรงพยาบาลสิรินธรถึงอบต.โนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแฮดถนนคู่ขนานดังกล่าวนี้จะช่วยลดอุบัติเหตุ ได้อย่างมากครับเนื่องจากเป็นถนนที่พี่น้องประชาชนมาใช้บริการที่โรงพยาบาลสิรินธรเป็นจำนวนมากครับนายกอบต.บ้านแฮดนายกอบต.นายกเทศบาลโคกสำราญและอบต.โนนสมบูรณ์ขอมาครับโครงการที่3โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับบ้านหนองแวงไร่บ้านหนองแวงองโครงการนี้นายกรัตนชัยวิชัยร้องขอมาครับโครงการที่4ก็คือโครงการบ้านถนนก่อสร้างถนนคอนกรีตบ้านหนองแวงองตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่ถึงบ้านขอนสักตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดถนนเส้นดังกล่าวเป็นถนนที่สำคัญมากครับเพราะใช้สำหรับขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรของอำเภอทั้งสองอำเภอ โครงการที่ 5 คือโครงการขยายช่องจราจรทางหลวงหมายเลข 2199 กรมทางหลวงครับจากช่วงบริเวณบ้านนาดอกไม้บ้านนาขามเปี้ยบ้านดอนขาตำบลชนบทอำเภอชนบทจาก2ช่องจราจรเป็น4ช่องจราจรหรือขยายช่องจราจรให้กว้างขึ้นพร้อมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างเพื่อลดอุบัติเหตุปัจจุบันเป็นลักษณะคอขวดอันตรายมากครับโครงการที่6โครงการถนนลาดยางบ้านแคนเหนือถึงบ้านหนองคูน ตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ ถนนเส้นดังกล่าวได้รับการดูแลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาเป็นอย่างดีทุกปีแต่เนื่องจากว่าเป็นถนนที่รองรับการใช้งานอย่างหนักและเป็นเส้นทางสายหลักของพี่น้องชาวตำบลแคนเหนือ โครงการที่สำคัญมากๆเลยก็คือโครงการที่เป็นถนนการโอนถ่ายของหน้าโรงพยาบาลบ้านไผ่จากคณะกรรมการกระจายอำนาจที่ผมได้หารือในครั้งที่แล้วก็ฝากท่านประธานถึงคณะกรรมการกระจายอำนาจชุดใหญ่ด้วยนะครับว่าจะสามารถที่จะโอนถ่ายได้หรือไม่หรือโอนถ่ายได้เมื่อไหร่ผมจะได้จะประสานโครงการถึงหน่วยงานต้นสังกัดได้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ผมรอคำตอบอยู่ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ อีก3ท่านต่อไปนะครับ ท่านแรกท่านสุภกร ตันติไพบูลย์ธนะท่านที่2ท่านจตุพรกมลพันทิพย์นะครับท่านที่3ท่านณัฐพงษ์เปรมภูลสวัสดิ์เชิญท่านสุภกร ตันติไพบูลย์ธนะเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสุภกรตันติไพบูลย์ธนะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 22 ของชาวสวนหลวงประเวศหนองบอนพรรคก้าวไกลครับ ขอหารือผ่านท่านประธานสภาไปยังสปสช.ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในประเด็นที่สปสช.มีคำสั่งยกเลิกสิทธิ์บัตรทองของโรงพยาบาลเอกชน 9 แห่ง ซึ่งมีผลแล้วเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ใช้สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 3 โรงพยาบาลที่มีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนหลวงและชาวประเวศหนองบอนของผม ใช้สิทธิ์รักษาเป็นจำนวนมากอันได้แก่ โรงพยาบาลเพชรเวช โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาและโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยครับ ซึ่งจากประกาศยกเลิกดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการใช้สิทธิ์ของประชาชนเช่น ผู้ที่เคยมีสิทธิ์เข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาเขตสวนหลวง กับส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลสิรินธรซึ่งแต่ละโรงพยาบาลใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่า 40 นาที ถ้าในเวลาเร่งด่วนอาจใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในกลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุ ดังนั้นนะครับสปสช.จึงควรมีมาตรการในการหาโรงพยาบาลรองรับ เน้นย้ำว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพอยู่ใกล้บ้าน เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้ารับการรักษาได้ง่าย ไม่ควรผลักภาระให้กับประชาชนทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางและการแบกรับความเสี่ยง ที่อาจเกิดการสูญเสียระหว่างทางในกรณีเกิดเคสผู้ป่วยหนักผู้ป่วยวิกฤต อย่าให้วินาทีของประชาชนอย่าให้วินาทีชีวิตของประชาชนนะครับแขวนไว้กับการส่งต่อไปมา ที่ติดด้วยเรื่องของระบบหรือกระดาษส่งตัวเพียงหนึ่งแผ่น มากไปกว่าความหวังที่ อยากจะมีลมหายใจอยู่ต่อของประชาชนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่าน จตุพรกมลพันทิพย์ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายจตุพรกมลพันทิพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต3อำเภอโพธาราม อำเภอจอมบึง พรรคพลังประชารัฐ วันนี้ผมมีเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ปัญหาการจราจรคับคั่ง ถนนสายบ้านเลือกหนองตักยาหรือถนน ทางหลวงหมายเลข3090เป็นถนนที่เริ่มต้นจากตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีถึง ตำบลหนองตักยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ตรวจสอบจากหมวดทางหลวงโพธารามทราบว่า ปริมาณการจราจรใน พื้นที่ดังกล่าว มีรถเข้าออกเฉลี่ยวันละ 16,000 คันต่อวัน เหตุที่การจราจรคับคั่ง เป็นถนนที่เชื่อมไปยัง จังหวัดกาญจนบุรีเชื่อมไปยังอำเภอบ้านโป่ง และอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พิจารณาแล้วจะเห็นว่าถนนดังกล่าวเป็นถนนสายหลักในพื้นที่ แต่ถนนดังกล่าวมีเพียง2ช่องจราจรไปกลับครับท่านประธาน เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุก่อเกิดความเสียหาย ในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินอยู่บ่อยครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรคับคั่ง ขอให้ขยายถนนสายบ้านเลือกหนองตักยาหรือทางหลวงหมายเลข3090 จาก2ช่องจราจรเป็น4ช่องจราจรไปกลับ โดยขยายระหว่างกิโลเมตรที่8ตำบล ท่าชุมพลอำเภอโพธารามถึงกิโลเมตรที่18ตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามรวม11กิโลเมตร จึงขออนุญาตกราบเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเพื่อดำเนินการต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านณัฐพงษ์เปรมพูลสวัสดิ์ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมณัฐพงษ์ เปรมพูลสวัสดิ์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประเวศสะพานสูงพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะปรึกษาหารือกับท่านประธานทั้งหมดประมาณ4เรื่องด้วยกันครับท่านประธานเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของสถานีรถไฟฟ้าครับสถานี Airport Link บ้านทับช้างครับท่านประธานครับสถานีนี้ครับเป็นสถานีที่ไม่มีระบบขนส่งสาธารณะให้บริการไม่มีรถสองแถวไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับทำให้พี่น้องประชาชนครับไม่สามารถที่จะเดินทางมายังสถานีแล้วก็เดินทางกลับบ้านได้อย่างสะดวกครับจึงขอให้ทางท่านประธานครับส่งเรื่องให้กับกรมการขนส่งทางบกครับดำเนินการออกใบอนุญาตให้มีระบบขนส่งสาธารณะในพื้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่2ครับท่านประธานครับในเรื่องนี้ครับเรื่องที่2เป็นเรื่องที่สถานที่เดียวกันก็คือที่สถานีบ้านทับช้างนะครับก็บริเวณนี้ครับเป็นบริเวณที่ถนนผุพังมากครับซึ่งขอให้ในส่วนนี้ครับทางกรรมการชุมชนทับช้างล่างฝั่งธนครับขอให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยครับช่วยดำเนินการมาดูแลรักษาด้วยครับต่อไปเป็นเรื่องที่3ครับท่านประธานครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่จุดกลับรถครับบริเวณถนนกาญจนาภิเษกนะครับบริเวณตรงที่เป็น ซอยนักกีฬาแหลมทอง40ครับตรงข้ามกับกาญจนาภิเษก25ครับในส่วนนี้ครับเป็นบริเวณที่เป็นจุดกลับรถที่มีลักษณะของความโกลาหลวุ่นวายครับลักษณะทางกายภาพไม่เหมาะสมครับแคบแล้วก็มีการต้องสวนทางกันบางครั้งในสวนกันไม่ได้นะครับจึงขอให้ทางกรมทางหลวงครับดำเนินการปรับปรุงรูปแบบของการ ทำจุดกลับรถนะครับรวมไปถึงการที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆครับดำเนินการในการที่จะควบคุมดูแลในส่วนของการจัดการจราจรด้วยครับในส่วนที่4ครับในเรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องที่ทางกรรมการชุมชนอ่อนนุช40 ไร่ครับได้ฝากมานะครับก็เป็นเรื่องที่ บ่อบำบัดน้ำเสียครับในพื้นที่บริเวณนี้ครับไม่ได้รับการดูแลรักษามาแล้วเป็น40 ปีเป็น10 ปีครับท่านประธานในส่วนนี้ครับจึงขอให้กับทางการเคหะแห่งชาติครับได้เข้ามาดูแลรักษาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปท่าน ชวลิตขจรพงศ์กีรติเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายชวลิตขจรพงศ์กีรติสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังสังคมใหม่ ผมได้รับการร้องเรียนจากคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านตึ๊ดหมู่ที่10ตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ให้ติดตามโครงการขุดลอก อ่างเก็บน้ำห้วยผวนหมู่ที่10ตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลาง ซึ่งโครงการนี้ได้ สำนักงานชลประทาน ได้ทำการขุดลอกมาเมื่อปี 2548 บัดนี้ร่วม 20 ปีแล้วครับ แล้วอ่างเก็บน้ำก็ตื้นเขินนะตื้นเขินโดย ไม่สามารถที่จะ เก็บน้ำ ทางส่งน้ำดินตะกอนอะไรก็กบหมด พี่น้องประชาชนชาวนาชาวไร่ชาวนาเขาเดือดร้อนมาประมาณ5 ปีแล้ว ยังไม่ได้รับการ แก้ไขและขุดลอกให้กับทางพี่น้องประชาชนเขาเลยมอบให้ผมมาติดต่อประสานงานผ่านท่านประธานสภาไปถึงกรมชลประทานให้นำงบประมาณมาขุดลอกให้ด้วยครับ เรื่องที่สองผมได้รับ การประสานงานจากนายกเทศบาลตำบลพระพุทธบาท อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านให้ติดตามกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นเกี่ยวกับการขอโครงการ ปรับปรุงถนนคอนกรีตโดยการเสริมแอสฟัลติกคอนกรีตหมู่ที่1หมู่ที่5หมู่ที่7หมู่ที่8หมู่ที่9และบ้านตืดหมู่ที่10ตำบลพระพุทธบาทซึ่งได้ส่งโครงการนี้ไปให้กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นไปเมื่อปี 2565 แล้วนะครับก็อยากจะฝากท่านประธานไปถึงกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น แล้วโครงการที่3ผมได้รับจากโครงการจาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเกียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านให้ติดตามโครงการที่กรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นถนนคอนกรีตหมู่ที่2หมู่ที่3หมู่ที่4หมู่ที่5จำนวน4สายตำบลก็ขอฝากท่านประธานไปถึงกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นให้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ อีก3ท่านต่อไปนะครับ ท่านองค์การชัยบุตรนะครับท่าน สรนันท์ อนพรท่านณัฐพงศ์สุมโนธรรมนะครับเชิญท่านองค์การชัยบุตรครับ
กราบเรียนท่านประธานกับผมองค์การชัยบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลขออนุญาตหารือท่านประธานดังนี้ครับท่านประธานกับผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายสรวุฒิหอมพรหมาพรรคก้าวไกลและพี่น้องในเขตอำเภอน้ำโสมอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีกรณี ที่อยู่อาศัยของชาวบ้านไม่มีเอกสารสิทธิ์และ ในที่ทำกินด้วยท่านประธานเขาอยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้วแต่ยังไม่มีเอกสารใดๆเลยท่านประธานฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดินได้เร่งรัดจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านด้วยกระผมได้รับข้อร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางไทรใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารกรณีที่มีบริษัทเอกชนยื่นขอสัมปทานเหมืองหินในเขตภูเต่า บ้านหนองหอยตำบลบางไทรใหญ่จังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารท่านประธาน ขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับได้ระงับยับยั้งโครงการนี้ด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้สถานที่ราชการสำคัญนะครับและ สภาพสิ่งแวดล้อมก็ไม่ดีนะครับ จากกรณีที่ฝนฟ้านะครับท่านประธานได้ตกมาหลายวันในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคเหนือนะครับทำให้ พื้นที่หลายพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับ พืชผลทางการเกษตรเสียหายตลอดจนปศุสัตว์นะครับเกิดโรคและถนนหนทางถูกตัดขาด ฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีและครม.ได้พิจารณาหามาตรการแก้ไขเยียวยาเร่งด่วนนะครับเพราะเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเรื่องต่อไปนะครับผมขออนุญาตส่งเอกสารประกอบการหารือที่ผมหารือยังไม่หมดประมาณ15เรื่อง ด้วยครับท่านประธานขอบคุณมากครับ